ครับผมสวัสดีครับอยู่กับนายเท่คุณดันตุ้มไทย Channel ครับผม ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรครับผม โอ้พี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดงานครับผมนี่มาสีดฮอร์โมนอ้อยครับแต่ว่า บังเอิญครับ <laughs> บังเอิญจะกลับแล้วครับแต่ว่าได้งานเพิ่มพี่น้องเอ้ยโอ้ ตัวติดลมครับ น้องตัวยุงเรา มิดเลยครับล้อหน้านี่ คันนี้ไม่มีคานด้วยครับนี่คานไม่มีดมุมีครับ วันนี้คำล้อหน้าขึ้นนะครับคำบ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่มีคานไม่มีด <laughs> มีแต่กระบอกครับ แต่ว่าทางหลังบ่ทันลงปานใดแต่ว่าดินก็ค่อนข้างลมอยู่ครับดินสมอง แต่ว่าตัวนี้เฮาสิมาวิ่นขึ้นพี่น้อง โดยผูกโซ่นะครับกับไม้ไว้ล้อหลังนะครับ เอาผูกเซ่ล้อหลังครับผม กับอุปกรณ์เฮาก็ไปเตรียมมาครับตีแต่เช้าแล้วพี่น้องกำลังลงมาเอาใหม่ <laughs> มาสีแต่เช้านะครับเดี๋ยวนี้ก็4 โมง 5 โมงแล้วครับพี่น้อง แดดกะ ห่มกำลังมาครับผมไม่ไง ป่าอ้อยเฮา ตีลมก็ตีลมย่ำเมื่อยๆครับย่ำสีเมื่อ ทางหลังก็น้ำครับมีน้ำ นี่ครับผมจะเอาไม้ตัวนี้ครับไปมัดใส่ล้อหลังครับ มัดถอยหลังเลยครับแล้วก็ มาเบิ่งกันครับพี่น้อง แล้วก็จะมาพูดถึง วิธีการวินนะครับควรจะวินลักษณะแบบไหนดีนะครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อผิดพลาดจากประสบการณ์นะครับก็ พอมีมาสมควรอยู่ครับเดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังนะครับเนาะเดี๋ยวเอารถขึ้นก่อนครับโอเคครับผม เดี๋ยวผมตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ้งมุมนี้นะครับเนาะ โอ้ของแท้ครับนี่ หลอกครับ เอาใส่เบิดนี้ละ หันตัด นะครับวิธี ผูกโซ่เฮากะเบิ่งจุกลมครับ ว่าให้มัน บ่ให้มันอยู่ซ่องที่โซ่อยู่เนาะ นี่ครับพี่น้องก็ขึ้นมาแต่ล้อหลังครับ เพราะว่าทางหน้ามันเป็นพักครับ มันติดพัก เดี๋ยวเราต้องหาวิธีค้ำล้อหน้าขึ้นครับพี่น้อง เพราะว่าล้อหลังมันขึ้นแล้วครับ มันก็เหลือแต่ล้อหน้าเนาะ ปัญหาที่ผมบ่ได้ค้ำมันก็คือมันบ่มีคานใบมีดพี่น้อง ตามจริงมันก็ลงบ่แฮงดอก เอาหาไม้มาค้ำล้อหน้าขึ้นมันก็ขึ้นแล้วล่ะครับ แต่ว่าผมมาลองวิน นึกว่ามันสิลากไป มันบ่ไปครับผม เดี๋ยวเราต้องหาไม้มาใส่นี่ครับ มาค้ำตรงกระบอกใบมีด ครับ ขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง ขึ้นไปแล้วครับ ก็มาพูดถึงเรื่อง ทำไมมันต้องมีหลักการการวินนะครับ ถ้าเราไปวินสุ่มสี่สุ่มห้านี่ก็ มันจะ เกิดปัญหาอะไรเนาะ หลายท่านก็ คงจะทราบดีนะครับ กับปัญหาที่มัน เกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยนะครับ กับ การที่เราวินรถนี่ สาเหตุมันก็คือเจ้าเฟืองตัวนี้นะครับ พวกเพลาเบรกนะครับผม เฟืองเพลาเบรกนะครับ แตก หรือว่า เป็นลูกปืนนะครับ ทั้งชุดทั้งยวง มันก็เสียนะครับ เสียเงินเสียเวลา แต่ราคาอะไหล่ก็ไม่เท่าไหร่ครับ เพลาเบรกนี่ก็อยู่ประมาณราคาประมาณ 1,800 ครับ ประมาณ 1,800 ยังไม่รวมค่าช่างนะครับ แล้ว มันไม่ใช่มีแค่เพลาเบรกนะครับ พวกลูกปืนบางคันเนาะ เคสหนักๆอ่ะพูดเป็นเคส เคสหนักๆก็มีพวกลูกปืน เพลาขาดเพลาแตกนะครับผมหรือว่าจะเป็นจานเบรกนะครับ จานเบรกคดพี่น้อง ก็มีเคสหนึ่งอยู่ครับ เป็นรถญาติๆนี่แหละ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ที่ เขาไปวินนะครับ วิน ติดลม ติดลมคล้ายๆกันแต่ว่าตอนนั้นเป็นนาครับ ปั่นนาถม แล้วติดลมนะครับ ติดลมหนัก ไอตอนวินนี่ครับ ปัญหาก็คือพวกโรตารี่นะครับ ไอโรตารี่นี่ไม่ใช่เบาๆนะครับผม โรตารี่มันไม่ใช่โรตารี่เฉยๆนะครับ มันจะมีพวกขี้ตมพวกหยังครับเต็มโอ้อัดแน่น หนักมากครับ ตอนนั้นดินก็เหนียวครับ ติดลมก็ติดจูบางโค้งถึงแล้วครับพี่น้อง ติดลมหนัก ก็วินครับ แต่ว่าก่อนจะวินก็เอารถมาดึงครับ ดึงอะ ไม่ยอมถอดโรตารี่ครับ ปัญหาคือโรตารี่ มันคือสาเหตุที่ทำให้ เพลาเบรกนะครับ มันแตกเร็ว ปกติมันก็ไม่ใช่ว่าจะแตกง่ายขนาดนั้นนะครับ ถ้ารถ ตัวเปล่าตัวเบานะ มันวินได้ครับ แต่เราต้องถอดก่อน คือคันนั้นเขาวินเลยนะครับ วินขึ้นทั้งหมดโรตารี่นะ เห็นว่ารถมันไปได้นะครับ รถมันไปได้ มันจะไปอยู่แล้ว เอากันใหญ่ครับ <laughs> เอากันใหญ่พี่น้อง วินขึ้นไปเอากันใหญ่เลยครับ เห็นว่ารถมันไปได้ อันนี้คือไม่คำนึงถึง พวก ส่วนที่จะเสียหายนะครับ ข้างใน มันตัวไม่ใหญ่นะครับเพลาเบรกตัวเล็กๆส่ำนิ้วโป้งครับพี่น้องใหญ่กว่าจักหน่อย เฟืองมันนะมันจริงใหญ่ๆแหละครับพี่น้อง <laughs> พวกเฟืองมันนะ มันกะแค่แคกเดียวแหละครับ แคกเดียวก็ไม่ได้ครับ ไม่ไป อาจจะแตกฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับ บ่ซ้ายก็ขวา ข้างที่เฮาผูกโซ่แล้วครับ ข้างที่มันติดหนักเนาะ นี่ครับ ก็คือสาเหตุนะครับ ค่าช่างก็รวมอะไหล่ตีไปเลยครับ ตอนนั้นยิ่งจานเบรกคดด้วย จานเบรกประกอบเสร็จจานเบรกคดนะครับ มันก็ไปกดครับ มันกดกับผ้าเบรก ทำให้ล้อไม่หมุนหนึ่งข้างครับ ล้อบ่หมุนหนึ่งข้าง มันก็หมุนขี่เป็นวงกลมอย่างนั้นล่ะครับ ขับรถเนาะ มันก็เลี้ยวเอียงข้างเดียว <laughs> เพราะว่าจานเบรกมันกดไปข้างหนึ่งเนาะ จานเบรกมันคดพี่น้อง ลูกปืนแตก ลูกปืนแตก เพลาเบรกมันก็งัดกับจานครับ เป็นสาเหตุ ก็เสียตื่มเข้าไปอีกครับ เสียตื่มกันเข้าไปครับ อันนี้คือวินหนัก หนักตัวโรตารี่ด้วย แล้วก็คนแฮงกว่ารถพร้อมครับ ก่อนจะทำเราต้องคำนึงถึงนะครับ ไม่ใช่ว่าจะพรวดพราดขึ้นไปเลยนะครับ วิธีวิน ถ้ามันจูบขี้ตมไว้ก็โยกพี่น้อง โยกมันหลวม โยกมันหลวม มันว่าสิพรวดขึ้นไปเลย ก็มีสิทธิ์เฮ็ดให้รถเฮานี่เสียหายได้ครับผม ครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ สำหรับท่านที่วินนะครับ นี่แหละครับ ที่สาเหตุเขาบ่รับงานถืกนะครับ ในช่วงฤดูกาลหน้าฝนนะครับ บ่แม่นว่าสิเสียแค่ค่าอะไหล่นะครับ เสียทั้งน้ำมัน เสียทั้งเวลานะครับ แล้วก็ความรู้สึกนะครับ รถเจ้าของพัง โอ้ย นอนบ่หลับพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่เดิมหรอกครับ รถพัง แต่ว่ามันก็ซ่อมได้ ก็บ่เป็นหยังครับ คือประสบการณ์ อ่ะ โอเคครับ นี่เห็นว่าหญ้าหลายๆ แก่นๆ นี่เชื่อใจบ่ได้เด้อครับ ดินเนี่ยนี่ ผมขี่มาเพลาเดียวครับ เฮ็ดเล่นๆ ติดอีหลีซ้ำพี่น้อง โอ้ เชื่อใจไม่ได้ครับ อันนี้เป็นดินทราย ดินสมอง มันเป็นคูดิน คูดิน เอารถคีบอ้อยขึ้นหกล้อครับ บ่ถึง ผมก็ปั่นคูขึ้น ทางล่างก็จกออกครับ จกหลุบลงไป เอาหกล้อไปจอดไว้ สมัยก่อนรถคีบมันต่ำพี่น้อง วันนี้ก็สวยแล้วครับพี่น้อง คือสีต่อบ่ได้ครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆ เรามาพ่นใหม่ครับ ฮอร์โมน น้ำก็ขุ่นเบิดแล้วครับ เที่ยวหลังที่มือ <laughs> เอ้า โอเคครับ ทำงานคนเดียวก็พกโซ่พกอะไรไปด้วยนะครับ เวลาวินก็พยายามถอดอุปกรณ์ออกนะครับ อุปกรณ์ด้านหลัง บ่ให้รถมันหนักแฮงครับพี่น้อง ถ้าแม่นรถมันลงเลิกแฮง เฮาก็โยก โยกมันหลวมก่อนครับ โยกมันหลวม เดี๋ยวจั่งดัน ค่อยๆ ดันขึ้นครับ ค่อยขึ้นเรื่อยๆ บ่ต้องฟ้าวครับ เดี๋ยวขาดทั้งขี้ตมนี่ไปกันใหญ่แล้วครับพี่น้อง อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แปลงนี้ฮกครับพี่น้อง ฮกคักอ้อย มีแปลงเดียวแหละครับ ฮก เป็นอ้อยต่อ 7 แล้วครับ ฉีดฮอร์โมน เอ้า ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ